การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ของเรา ไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใด
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะ มาพบกับเราเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะ เอ่อ มาออเดอร์ด้วยสัญญาณเทรดง่ายๆให้ได้ชมกันนะคะ วันนี้เราเน้นออกกล่องเหลืองให้ได้ชมกันนะทุกคนนะ วันนี้เราปิดสัญญาณสคริปต์ follow ทิ้งไว้นะ ปิดตาไว้นะ วันนี้จะลองออกแค่กล่องเหลืองให้ได้ชมกันเนาะ โอเค เราเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้แผนของเราคือชนะสองไม้ติดปิดการแพ้สองไม้ติดปิดการนะคะ ก็เท่ากับว่าเรามีทุนอยู่ที่ แปดพัน บาทนะคะ วันนี้นะ เดี๋ยวเราจะเก็บสักสองวินปิดงานในเช้านี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มหาออเดอร์กันเลย จะพยายามเน้นออกจุดกล่องเหลืองให้ได้ชมนะคะ แต่จริงๆแล้วเทคนิคของเรานะคะ มีหลายจุดให้ได้ออกกันนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวลองมาเทสกล่องเหลืองให้ได้ชมนะทุกคน แต่ถ้าเจอจุด follow หรือจุด เอ่อ หลังจีบนะ อาจจะออก อาจจะออกเก็บวินนะคะ ถ้าสวยๆนะ แต่วันนี้ขอเน้นกล่องเหลืองแล้วกันนะคะทุกคน เทคนิคทุกเทคนิคไม่มีเทคนิคไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ฉะนั้นแล้ววางแผนการเทรดให้ดีนะทุกคน จุดนี้นะคะ ถ้า อ่ะ โอเค ขอออกก่อนแล้วกันนะคะ จุดนี้นะคะ ถ้าในกรณี โอ้ ปิดตันด้วยทุกคน แต่ว่า เออ ขออภัยค่ะ อืม โอเค มาลุ้นกันนะคะว่า อ่า ออเดอร์นี้จะสา-สามารถเอาชนะได้ไหมนะ แท่ง confirm ปิดตันไม่ควรออกออเดอร์ จุดนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ สำหรับสมาชิกเทรดง่ายๆก็น่าจะรู้กันดีนะคะ โอเค อ่า จุดนี้ถ้าเราไม่ได้ปิดสัญญาณ follow ออกนะ follow จะออกจุดนี้ แล้วก็ซื้อขึ้นในจุดนี้ โอเค ชนะตามเงื่อนไข จีบหงายในจุด follow trend นะคะ ก็คือมีกล่องเหลืองออกมาแล้ว มีการพักตัว มีการเกิดสัญญาณ skip follow ขึ้นตรงนี้นะคะ วันนี้เราปิดไว้เนาะ ก็เลยจะไม่ได้เห็นนะคะทุกคนนะ แล้วเราก็เลยซื้อขึ้นในแท่งนี้ รอให้วิ่งชนเส้นเหลืองปุ๊บ ซื้อขึ้นในแท่งถัดไปคือแท่งนี้นะคะ อันนี้คือเงื่อนไขจีบคว่ำจีบหงายในจุด follow นะคะ แต่ว่าวันนี้ปิดไว้เนาะ อ่ะ โอเค สวยๆค่ะทุกคนนะ เก็บวินแรกไปนะคะ เดี๋ยวขอเก็บภาพนิดนึงแล้วกัน เอาไปวิเคราะห์ให้ในกลุ่มเทรดง่ายๆของเรานะคะ แต่ว่าก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันเนาะ แท่งคอนไม่ควรปิดตันนะทุกคน อ่า อ่ะเดี๋ยวไปต่อนะคะ เฮ้ยวันนี้จะออกกล่องเหลืองนะนี่ไงนะคะอ่ะไม่ทันคู่นี้อันนี้กล่องเหลืองขึ้นมานะคะเราก็ซื้อขึ้นในแท่งนี้เห็นไหมคะเขาก็ปิดเขียวตามที่กล่องเหลืองชี้แต่ถามว่าจุดนี้กล่องเหลืองแล้วทำไมแท่งถัดไปก็เอ่อ ไม่ไม่ปิดแดงตามที่กล่องเหลืองโชว์นะคะเรามีเงื่อนไขอีกสองตัวคือนะคะ แมค ดี สองค่านี้เป็นสคริปต์นะคะเขียนขึ้นมาให้ได้ใช้กันเห็นไหมคะถ้าในกรณีอย่างนี้เห็นไหมคะกล่องเหลืองชี้ลงเกิดแท่งแดงก็จริงนะคะ เห็นไหมคะ แมค ดี ค่านี้มันยังไม่ตัดลงก็ถือว่าใช้งานไม่ได้ก็นั่นแปลว่าจุดนี้เราไม่ได้ออกแน่นอนค่ะเราจะได้ไม่แพ้เอ่อออเดอร์นี้เนาะแต่ถ้าชี้ขึ้นแบบนี้ แมค ดี มันตัดขึ้นทั้งสองค่าแบบนี้ถัดไปก็สามารถออกออเดอร์ได้นะคะทุกคนโอเค เดี๋ยวเรา หาอีกนะคะหาต่อนะ อ่ะโอเคทุกคน เขามีแนวนะ ขอทุกคนมาขอกินไส้ขึ้นไปชนเส้นเหลืองอีกรอบนึงเดี๋ยวเราจะกดซื้อลงนะจริงๆก็วิ่งขึ้นไปแล้วแต่ว่า อีกรอบไหมล่ะเพราะว่าแนวเขาอยู่ใกล้มากเลยนะทุกคนเนี่ย โอเคชนแนวแล้วนะคะน่าจะไปละไม่ไม่ย่อกลับไปอีกรอบถ้าในกรณีชนวิ่งลงมาชนแนวแล้วเราดีดไปอีกรอบราคาอย่าอ่าเวลายังไม่หมดเราจะยังไม่ออกออเดอร์เพราะอะไรนะคะวิ่งชนแนวปุ๊บมีพฤติกรรมวิ่งกลับแสดงว่าอ่ะ สันนิษฐานว่านะคะเขาชนอะไรหรือเปล่าเขาถึงกลับหรือแนวตรงนั้นมัน อาจจะไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ แท่งนี้เราก็เลยไม่ได้ออกเนาะแต่ก็ลงแดงตามที่สคริปต์ชี้นะคะเงื่อนไขอื่นครบเนาะโอเคไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหา จุดใหม่นะ ยังไม่หลุดแนว เมื่อกี้ก็อยากเข้านะแต่ว่าเราวิเคราะห์ไม่ทันนะทุกคน มองแนวไม่ทันนะวิเคราะห์ยังไม่ขาดไม่มั่นใจก็ปล่อยเข้าไปก่อนนะ พยายามจะออกออเดอร์ที่ มั่นใจเนาะทุกคน ที่ใช่อ่าเงื่อนไขครบนะคะ อืมอันนี้น่าสนใจนะเนี่ยอ่ะมา ชนเหลืองนะขอกดซื้อขึ้นหนึ่งจึ๊กนะจะออเดอร์นี้ ยังไงก็ไม่ถึงแน่ๆนะ โอ้แนวซ้ายซะด้วย อ่ะมีพฤติกรรมได้อยู่นะทุกคนนะชนเหลืองเดี๋ยวกดซื้อขึ้นเลยขอกินไส้หน่อยแล้วกันจริงๆมีแนวนะเนี่ยอ่ะลงมาอีกรอบนึงได้ไหม โอ้โห ทุกคนดูดิ ดีดแรงแสดงว่าแท่งนี้ต้องขึ้นเขียวยาวๆไหม จริงๆถึงเส้นกิจเมื่อกี้เรากดนะ มันดีดไปติดจุดนี้นะคะทุกคน มา มาลุ้นกันนะคะ ออเดอร์นี้จะสามารถที่จะปิดเหนือจุดที่เราออกได้ไหม เฮ้ย ขอร้อง เนี่ย จริงๆเราได้ราคานี้นะคะ แต่ไปติดราคานี้ ขอ ขอขึ้นไปเขียวนิดๆก็ได้ลูกไปนิดหน่อย อ่า ขึ้นไป ขึ้นไป นิดเดียว นิดเดียว ฮึด แข็งแรง โอ้โห โอเคนะคะ จุดนี้ อ่ะ มาดูความเสี่ยงกันนะคะ ออเดอร์นี้ จริงๆอ่ะ ต้องให้ได้ราคาติดเหลือง อ่ะ โอเคไหม สำหรับสมาชิกเทรดง่ายๆ น่าจะรู้ดีว่าเวลาที่จะออกออเดอร์นะ ต้องชนเหลืองเนี่ย เราได้แถวๆปลายไส้ตรงนี้นะคะ เราก็จะไม่ได้ลุ้นขนาดนี้เมื่อกี้นะคะ กด ติดราคาดีเลยนิดหน่อย เราติด เราเห็นจังหวะที่กราฟลงมาชนนะคะ เส้นกริดที่เราตีไว้เนี่ยนะคะ เราก็เลยกดซื้อขึ้นนะคะ แต่ว่าไปติดราคาบนนะคะ โชคดีมากเลยค่ะนะคะ เขาไปเปิด อ่ะ ไปปิดเหนือจุดที่เราออก เราก็เลยวินไปนะคะ เราก็เลยชนะไปเนาะ อ่า ถ้าเป็นสัญญาณสคริปต์นะ ตรงนี้จะออกสัญญาณ follow นะคะ ทุกคนนะ ก็เห็นแท่งนี้นะคะ ทะลุแนวซ้ายไปแล้วนะ เราก็เลยกดซื้อขึ้น อ่ะ มาดูว่าทำไมเขาถึงไม่ปิดแท่งเขียวนะทุกคน อ่ะ ย้อนมานิดนึง ทุกคนเห็นนี่ไหม อืม ออเดอร์เสียงก็พูดคุย ก่อนไปนะคะ คุณทุกคนเห็นนี่ไหม เขียวขึ้นไปแล้วจุดบริเวณนี้ เห็นไหม บริเวณนี้ลงมาแดง นั่นแปลว่าจุดบริเวณนี้ สามารถเกิดเป็นแนวต้านได้ อ่ะ เดี๋ยวย้อนมา เห็นไหมคะ เขาปิด เสมอแนวซ้ายพอดีเลยค่ะทุกคน แต่โชคดีหน่อยเห็นไหม เราได้ราคา ต่ำกว่าเราก็เลยชนะออเดอร์นี้นะคะ ถ้าแพ้ก็ต้องยอมยอมรับความเสี่ยงกันให้ได้นะคะทุกคนนะ โอเคไหม แผนชัด เทคนิคต้องแม่น เข้าออเดอร์หรือออกเข้าออเดอร์ตามสัญญาณ หรือ เอ่อ เงื่อนไขเทคนิคของเรานะ อย่างที่สองคือเราต้องมีแผนที่ชัดเจน วันนี้ชนะสองไม้ติดไม่ไปต่อค่ะ แค่นี้พอนะคะ อย่างที่สามคือวินัย ต้องทำตามแผนก็สองอย่างมีวินัยสามอย่างนี้ใช้ควบคู่กันไปนะ โอกาสที่คุณจะชนะค่อนข้างสูง วันนี้ไม่ได้เจอกล่องเหลืองทำไงดี จะไปต่อก็ ไว้รอบหน้าได้ไหม ว่ารอบนี้ขอปิดละนะคะ ไม่ไปต่อค่ะ คือกำไรแล้วเนาะนะคะ วินัยสำคัญนะคะ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การที่จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนั้นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ ต้องผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะหล่อหลอมให้เรานั้นตัดสินใจได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น พลาดน้อยลงมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนมีดได้เลยค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไป ลับมีดไปเรื่อยๆ มีดมันก็จะยิ่งคมมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือวินัย อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมีวินัยในการฝึกฝน มีวินัยทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และหาวิธีการเทรดที่เหมาะกับเรา ทำวินัยให้เกิดเป็นนิสัยจะช่วยพัฒนาเราได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายเราคงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุข โชคดีตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ